และนี่คือ4ภาษากายที่จะทําให้ผู้ชายหัวใจละลายค่ะภาษากายที่จะทําให้ผู้ชายหัวใจละลายได้ต้องเป็นภาษากายที่เขาเห็นแล้วกระตุ้นให้เขาหลั่งฮอร์โมนโดพามีนและ4ภาษากายนี้ได้รับการยืนยันแล้วค่ะว่าสามารถทําให้ผู้ชายวันไวใจสันและก็ตื่นเต้นจนต้องหลัง่งโดพามีนออกมาค่ะซึ่งโดพามีนเป็นฮอร์โมนแห่งการเสพติดก,การหยหาและการออกลุ้มรักนั่นเองค่ะมาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่1ภาษากายที่ทําให้ผู้ชายหัวใจละลายใจสั่นตื่นเต้นก็คือ smile with your eye ค่ะคือการยิ้มด้วยแววตาของคุณค่ะไม่ว่าจะเป็นงานวิจัยประเทศไหนในหลายๆประเทศพูดตรงกันหมดค่ะว่า การยิ้มที่ powerful และมีผลต่อหัวใจของผู้ชายมากที่สุดก็คือการที่ผู้หญิงยิ้มออกมาจากแววตาของเธอนั่นเองค่ะยิ้มที่ออกมาจากแววตาเป็นยิ้มแบบไหนยิ้มแบบนี้ค่ะแบบนี้หรือแบบนี้ค่ะคุณสังเกตไหมคะว่าการยิ้มที่ออกมาจากแววตา มันเป็นการบ่งบอกโลกภายในของผู้หญิงอย่างแท้จริงค่ะมันบ่งบอกว่าโลกของเธอสดใสมากแค่ไหนค่ะยิ้มนั้นเป็นยิ้มที่สามารถดึงดูดให้ผู้ชายอยากเข้ามาอยู่ในโลกของเธอค่ะเป็นยิ้มที่ทําให้เขาสงสัยเป็นยิ้มที่ทําให้เขาต้องแปลกใจเป็นยิ้มที่ทําให้เขาต้องตื่นเต้นมาโลกของคุณมันจะสดใสมันจะสนุกแค่ไหนคุณถึงได้เป็นผู้หญิงที่ยิ้มออกมาได้แบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นค่ะถ้าคุณอยากจะให้ใครอยากกระโดดเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณคุณต้องมีรอยยิ้มที่ออกมาจากแววตาให้เขา เห็นค่ะดังนั้นค่ะ ให็คตัวเองเลยค่ะว่าวันนี้เราสามารถยิ้มออกมาจากแววตาได้จริงๆหรือ,อยังคะ่ะสองกระจกแล้วมองดูตัวเองว่ารอยยิ้มของเรายิ้มออกมาจากแววตาได้จริงๆไหมคะ่ะหรือมันได้ซ่อนความเศร้าไว้ในแววตาซ่อนความผิดหวังซ่อนความด้อยค่าตัวเองอยู่ในนั้นหรือเปล่าเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นคะ่ะมันก็จะสะท้อนออกมาจากแววตาของเราผู้หญิงที่ผู้ชายอยากจะกระโดดเข้าไปอยู่ในชีวิตของเธอแววตาของเธอมันจะสะท้อนโลกของเธอจงใช้รอยยิ้มจากแววตาของคุณเชิญชวนให้ผู้ชายอยาก เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้ค่ะข้อที่2ภาษากายที่ทําให้ผู้ชายหัวใจละลายก็คือ Pray your with h a i r ค่ะคือการที่คุณเล่นกับผมของคุณนั่นเองค่ะคุณอาจจะไม่เคยรู้เลยใช่ไหมคะว่าผู้ชายค่ะเขาชอบเวลาที่ผู้หญิงบิดผมเล่นหรือว่าเล่นผมของตัวเองค่ะรวมทั้งการเหน็บผมทัดหูค่ะ ผลสำรวจบอกเลยค่ะว่าผู้ชายค่ะมองว่าสิ่งนี้มันน่าดึงดูดใจมากๆพวกเขามองว่าผู้หญิงจะดูมีเสน่ห์ดูเซ็กซี่มากๆเวลาที่เธอเอาผมทัดหูค่ะหรือว่าเวลาที่เธอเล่นกับผมของตัวเองบิดผมเล่นค่ะม้้นผมของตัวเองค่ะ คุณเอาผมทัดหูค่ะช่วงของใบหูช่วงนี้ค่ะลงมาใบหูลงมา,ลงมาแล้วก็ลําคอลงมาค่ะเป็นช่วงที่ผู้ชายมองว่าเซ็กซี่ที่สุดในร่างกายของผู้หญิงค่ะเพราะฉะนั้นค่ะถ้าคุณอยากให้เขามองมาที่คุณแล้วหัวใจละลายเวลาที่คุณอยู่กับเขาเนี่ยให้คุณเล่นกับผมของตัวเองบ้างเป็นครั้งคราวค่ะอาจจะม้วนผมของตัวเองบ้างบิดผมของตัวเองบ้างหรือว่าทักหูค่ะสิ่งเหล่านี้จะ